ภายในวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 20 นะครับ โดยรายงาน
ษา 2558 การจราจรโดยทั่วไปก็ยังมีสภาพการปกตินะครับ สามารถขับขี่รถได้ความเร็ว 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็จะเกิดอุบัติเหตุวันละประมาณ 500 500 บวกนะครับ แล้วก็ ตายวันละประมาณ 50 แล้วก็บาดเจ็บวันหนึ่งก็ประมาณ 300-400 นะครับ
เมษายนนั้นนะคะ เกิดอุบัติเหตุ 5 ครั้งค่ะ มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด
นายเจนเนี่ยได้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับเมาสุรานะครับขับ ล้ำเข้าไปในอีกเลนหนึ่งนะครับทำให้ชนกับรถเก๋งที่กำลังสวน รายที่3นะครับชื่อผู้บาดเจ็บชื่อนายนิวัฒน์เฉลิมวัฒน์นะฮะเป็นชาวตำบลบ้านหมอนะครับคนในพื้นที่นะฮะเหตุเกิดบริเวณถนนโคกสะเหลา วรบำรุงนะครับเขตหมู่
อำเภอนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ เป็นผลสรุปนะครับในการดำเนินงานในปีนี้
เรียนท่านประธานผู้ร่วมประชุมทุกท่านครับ ในส่วนของพื้นที่เราเองอย่างที่ท่านตำรวจ
มีบางจุดนะคะ จะเป็นจุดรองบริเวณทางเข้าหนองพันเรือนะคะเป็น
สมัยผมเป็นผู้การที่สมุทรปราการเนี่ยตอนนั้นมีเยอะตอนนี้คงจะเสื่อมสภาพไปหมด ผมเอาแยกหนึ่งเนี่ยอาจจะประมาณ10เครื่องเลยครับเจ้าหน้าที่เดินเป็นลายเลยเต็มเลยนะครับมันก็จะตรวจได้มากขึ้นก็จับกลุ่มคนเมาได้มากขึ้นแต่นี้เนี่ยไม่มีเครื่องเลย
ศึกษาหรือลองหาความร่วมมือระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับทางกระทรวงสาธารณสุขถึงแนวทางการ calibrate ส่วนอีกประการหนึ่งในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นเครื่องตรวจเร็วหรือเครื่องตรวจเมาเนี่ยคือการเช่าเครื่องมา เหมือนที่กทมเคยติดตั้งเครื่อง Red Light Camera ให้บช.
ท่านคณะกรรมการท่านอนุกรรมการในเรื่องของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุนั้นเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องมีจุดอ่อนจุดแข็งในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการที่จะรณรงค์ต่างๆ